8 โมงเช้านะครับ วันนี้ฝนเต็มท้องฟ้าลงปรอยๆ เมฆเต็มเลยครับ พระอาทิตย์ซ่อนอยู่ในเมฆ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร แรงดันที่จากโรงไฟฟ้าจ่ายมาแล้วอยู่ที่ 218 โวลต์นะครับ เกือบ 220 เราก็จะมาทดสอบเตาพลังแดดนะครับ ตัวนี้เป็นเตาเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า กดเปิดเลือกโปรแกรมนะครับ ไฟจะตกวูบนิดนึง อันนี้เราใช้ไฟตรงนะครับ จาก DC จากแผงเลยโดยตรง ก็มาเลือกดูว่าสถานะโวลต์ตกไปที่ 131 โวลต์นะครับ 131 โวลต์จริงเปล่า ไปดูหน้าจอครับ หน้าจอโวลต์มิเตอร์ชี้อยู่ที่ 120 โวลต์นิดๆ นะครับ โดยประมาณนะฮะ จะเห็นน้ำออกฟองนะครับ อันนี้ใช้กระทะเหล็กหล่อนะครับ จานเหล็กหล่อจะได้เหนี่ยวนำได้ดี เพราะฉะนั้นเตาประเภทเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นตระกูลเหล็กหล่อจะดีมาก ดีกว่าเหล็กเหนียว จะร้อนไวนะครับ ดูแรงดันที่ 131 โวลต์นะครับ อันนี้อุ่นอาหารได้แล้วครับ ในวันที่เมฆมืดทึบ อุ่นอาหารได้สบายครับ แต่ต้องแนะนำนะครับ ภาชนะควรจะเป็นจานเหล็กหรือเหล็กหล่อนะครับ จะดีที่สุด ลองตั้งโหมดอื่นดูครับ โปรแกรม นึ่งนะฮะ อุ่นนม อุ่นนมได้ไหม อุ่นนมเนี่ยเขาจะตั้งนาทีไว้ให้เสร็จสรรพเลย โวลต์ก็ยังอยู่ที่ 131 โวลต์นะครับ ถือว่าสอบผ่านนะ ถ้าในความรู้สึกเนี่ย ดีครับ ใช้ได้